ขาเหยียบ สำคัญคือหันหัว
153
153
ใช่
ZX10 เป็นไงบ้างโอม
โอ้ยโคตรเหนื่อยเลยครับพี่
โคตรเหนื่อยเลยเหรอ
<laughs> ขี่ 4-5 รอบเอง
โอเคฮะ
ยังเอายางมัดผมเปล่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปก่อน
วันนี้มาเป็น2คู่ แฟนกันนะฮะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเขาจะให้แฟนไปลงแทนนะเนี่ย ให้ออนไปลงแทนใช่ไหมฮะ
ค่ะ <laughs>
เป็นแบบว่าเห็นหน้าตาอย่างนี้ตอกเข่าเช็ดนะจ๊ะ เข่าเช็ดอะไรนะแอร์ล็อกเช็ดไหมแอร์ล็อกเช็ด
แอร์ล็อกเช็ดทุกคันเลยฮะ
เช็ดดูคันนี้เช็ดไหมฮะคันนี้เช็ด เช็ดด้วยเหรอ
เช็ด
งั้นเดี๋ยวเรา
อันนี้เช็ดสนามนะเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวเราขึ้น insert นะฮะ
แต่วันนี้
<laughs> คือ
เช็ดไม่ได้แล้ว
โอเคครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่อง Moto Ride Fun สอนขับขี่รถจักรยานยนต์ MRF ครับสำหรับวันนี้เรากำลังจะมาสอนขับขี่รถจักรยานยนต์ในรูปแบบของ basic ของ Racing ฮะ ซึ่งตามจริงผมใส่เสื้อ yamaha ผมก็หวังว่าจะมี yamaha มาแต่วันนี้มีแต่คาวาแต่ไม่เป็นไรฮะสอนได้เหมือนกันขี่ได้เหมือนกันนะนี่ กับ ZX10 แล้วก็ในรุ่นของ ZX6R แล้วก็คันนี้เก่งอยู่แล้วฮะ คันนี้ R15 ครับ โอเคฮะสำหรับวันนี้เราก็มาแนะนำในเรื่องของทักษะการขับขี่แบบพื้นฐานนะซึ่งพื้นฐานในการขับขี่แบบ racing ตรงนี้มันก็จะมีเนื้อหาหลักๆอยู่คือแบบว่าเราจะต้องเข้าโค้งตรงนี้ให้รอดไปให้ได้อันนี้คือทุกคนก็ต้องเป็นอยู่แล้วใช่ไหมแต่กรณี racing เงี้ยก็จะมีทักษะของ hang on ใช่ไหมคือการที่เอาเข่าไปลากพื้นนั่นเองฮะซึ่งในทักษะตรงนี้เราจะมาใช้ในกรณี basic ของสนามนั่นเองฮะ เป็น X เข่าเช็คกันนะครับอย่างแรกคือเรื่องท่าทางครับ ท่าทางฮะวางขาตั้ง ปุ๊บขาขึ้นเอาขาขึ้น โอเคฮะเสร็จปุ๊บจับให้มั่นคงฮะขยับตูดออกมา ตูดหนึ่ง
แล้วก็ออกไปใช่ไหม
ขยับตูดออกมาฮะขยับตูดออกมานี่ฮะออกมาหนึ่งตูด ปุ๊บ เสร็จปุ๊บนั่งอยู่ตรงช่วงกลางๆของตัวรถนะฮะอย่านั่งตรงด้านหน้าไปให้นั่งตรงกลางรถนะฮะ แล้วก็ใช้ปลายเท้าครับปลายเท้าจิกปลายเท้าจิกกลางเข่าออก
กางเข่าออก
นี่ให้กางออกประมาณ90 องศาเลยครับ
โอเคครับ
โอเคฮะแล้วเราก็ขี่วนเป็นวงรีเรื่อยๆ
โอเคฮะ
แล้วก็ ให้น้องเขาขี่วนเป็นวงรีฮะ ฝึกไปเรื่อยๆ นี่เขาก็จะเริ่มเช็ดได้แล้ว โคตรเก่งสำหรับน้องคนที่กำลังขี่อยู่ตรงนี้ก็คือเด็กบ้านของผมอายุ15 ปี ก็กำลัง มาขี่ตอนออกรถครั้งแรกตอน14ตอนนี้15เลยฮะ พร้อมยังโอม ไปก็ต้องเข็นแล้วก็ต้องเข็น มาแล้ว สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการเน้นแบบว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเน้นในจุดเบรกของเวลาเราจะเข้าโค้ง คือเวลาเราลงสนามที่หนึ่งเนี้ยสิ่งที่สำคัญคือ การขี่ลายถูกต้องถ้าลายถูกปุ๊บมันก็จะขี่ง่าย แต่ถ้าลายมันแบบว่าลายมันไม่ถูกอ่ะมันจะบังคับยาก มันจะรู้สึกเหนื่อยเวลาขี่ ดังนั้นการ mark จุดเวลาเราเข้าสำคัญมากฮะและเราก็ต้องมีจุดเบรกที่ดี มีคันเร่งที่ดี แล้วเราต้องรู้ว่าอัตราส่วนในสนามมันมีอะไรบ้าง แต่นี่คือพื้นฐานที่แบบ ทุกคนสามารถไปจัดลานแล้วก็สามารถมาขับขี่ได้นะครับ
ไง
โอ้โห อากาศดี เมื่อกี้ก็เห็นกันไปเลยเนาะ ก็สำหรับตอนนี้ก็ขี่กันได้สนุกมากๆกันนี่คือ
แม่เสื้อกาดมาเลยดิ
ขาเหยียบ
หนักเลยนะพี่ รถหรือคนนะครับ
โอเค โอเค คือตอนนี้เราจะไม่สอนหมอบ แต่เดี๋ยวสอนเรื่องท่าก่อน เราจะเข้าโค้งซ้ายไหนลองทำให้ดูหน่อยสิ
ไปเลยมา
โอเค ไป โอเค ประมาณนี้
โอเค
คือตามจริงลงประมาณนี้ แต่ที่สำคัญคือเรื่องหน้า หันมาตรงนี้เลย แล้วก็หันหัวมาอย่างเดียว
หันหัว
ใช่ ที่สำคัญคือหันหัว หันมาตรงนี้ แบบนั้นเลย กางขาออกหน่อย หันหัวมานี่
อย่างนี้
อย่างนั้นเลยใช่ใช่
ท่านี้ ใช่แต่หนูจะถนัดถ้าลงจะลงแค่ประมาณนี้
ลงเอาให้ชิน แต่ที่มันลงประมาณนั้นนะเพราะว่าตูดยังลงน้อยไป ที่สำคัญคือเราจะต้องลองขยับตูดออกมาหน่อยนึง ไหนลองขยับตูดให้ดูซิ โอเค คือโดยรวมคือถ้าโอเคแล้ว แต่แค่ขยับตูดมาเพิ่ม แล้วก็เอาให้สายตานำ
เมื่อกี้ไม่ได้ใช่ข้างนี้ไม่ค่อยถนัดเลย
เป็นไง
มันลงไม่สวยอ่ะหนูไม่ถนัดท่า
ทำไมถึงลงไม่สวย
ไม่ถนัดท่า <laughs> รู้สึกว่ามันแบบ
รู้สึกว่ามัน ตึงๆ ไอ้ที่มันฝืนนะเพราะว่าคันเร่งอ่ะมันอยู่ที่มือ ไหนขยับตูดหน่อย ประมาณนี้ แล้วก็หันหัว หันสายตามานี่เลย เริ่มเข้าที่แล้ว มานี่เลย หันมานี่เลย อย่างนั้นแหละ เอาให้แค่ให้มันชิน ให้มันสลับชินไปเรื่อยๆ เพราะขวายังน้อยคนที่ถนัด
ใช่ หนูไม่ถนัดขวา
พี่ก็ไม่ถนัด ตอนนี้เราแค่เน้นเรื่องสายตาหนึ่งกับเรื่องตูดหนึ่ง
ตาแล้วก็ตูด
โอเค ไปลงไปขี่ กล้อง
ตัวเอง
จัดการเอาสแตนลง
จับช่วย <laughs> เดี๋ยวลงนะ
ขาลงเลยพี่
โอเค
เอาขาลงเลย
โอเค เลย
โอเค
อีก
โอ้โห สูงเท่าไหร่ครับอ้อน
153
153
ใช่
GZX10 เห็นมีดราม่าของผมอะของผมบอกว่าสอน160 160ขี่ไม่ได้เหรอครับ ผมนี่รู้สึกแบบ เอ้ย เอาเลย ความรู้สึกเหมือนเป็นคนฆาตกรรมคนคนหนึ่งโดยที่เป็นแบบเราไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ไปฮะ ไปดูอ้อนดีกว่า เตรียมหมวก ขี่เก่งนะเนี่ย มันเป็นยังไง
มันท่านั่งมันแปลกๆเวลามันเลี้ยวรู้สึกวิววิวอ่ะ
เอาขาออกมานี่ลืมหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
หนูไม่เคยขี่เองหรอ
เก็บเท้า
อย่างนี้เหรอ
อ่ะเมื่อกี้เท้ามันแบกออกนี่ขามันเลยกลางออกเก็บเข้าไป
เอาอย่างนี้เหรอเก็บยังไงอย่างนี้
นี่อยู่นี่
นี่เลยเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้น
เอา
แบบนี้
โอ้โห ทำไงอย่างนี้
และรองเท้าทำไมใส่รองเท้านี้เนี่ยถุงเท้าโคตรเท่เลย
น่ากลัวว่ะขี่รถมีคัสเหมือนเดิมได้ไหมเนี่ย
ไป ไม่น่ากลัวขี่ไหลไปเลย อันนี้สาวสาวซิ่ง lean in คืออะไร lean in คืออะไรไหนบอกมาสิ
นี่คืออะไรอ่ะ
เร็วๆ lean in คือท่านี่ โหนเข้าไปในโค้ง
อันนี้แฮงออน
lean in คือเก็บตัวแต่
ไปกับรถเหรอ
เก็บขาแต่ตัวไป นั่นแหละแค่นั้นอ่ะเก็บขาแต่ตัวไป
ทำไมรู้สึกว่าขี่รถออโต้มันน่ากลัวกว่าไอ้นี่
ยากใช่ไหมถ้ามันไม่เหมาะ
อ่ะมันนั่งลำบากอ่ะ
ไอ้พวกขับเช็ดพื้นน่ะไอ้พวกจะประเภทจำไว้นะจำหน้าไว้นะ
ไปฮะเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเริ่มกลับบ้านกันแล้ว
ของเราเหลือแก้อะไรบ้างอะพี่
ตอนนี้เน้นเรื่องสายตากับเรื่องลายให้แม่นเหมือนกับเราขี่รีบชิดไปรอบนี้ลองกว้างขึ้นหน่อยเน้นโค้งซ้ายก่อนโอเคป่ะเข้าไปลึกหน่อยแล้วเราค่อยพับชิดเส้นเนี้ยเห็นเส้นนี้ไหมอ้อน ชิดเส้นนี้แล้วค่อยเข้า
เส้นนอกเลยเหรอ
ใช่
โอ้
เห็นมันต้องกว้างอย่างนี้เลยพอรถมันใหญ่ ถ้าเป็นรถเล็กอะมันเข้าตรงวุ้นได้พอรถมันองศาได้แต่ถ้าโค้งใหญ่อะต้องชิดเนี่ยฝูบแล้วพับเข้าไป
โอ้ ใช่หนูไปชิดนู่นเลยอะ
ใช่พอชิดนู่นเสร็จปุ๊บมันฝืน แต่ถ้าชิดตรงเนี้ยมันจะไหลได้เร็วด้วย ไปจัดการ มันเหมือนกับไอตอนที่อ้อนขี่ใช่ไหมอ้อนอาจจะขี่พับเข้าตรงนี้เดินตามก่อนขี่พับเข้าตรงนี้ และอ้อนก็จะมาอยู่ตรงประมาณนี้ ใช่ เพราะว่าอ้อนอ่ะรีบชิดตรงนั้นมากไป
อ๋อหนูชิดตรงนี้มากไป
ใช่
เพราะฉะนั้นหนูต้องเข้าประมาณไหน
รถ งั้นต้องเข้าให้มัน ลึกกว่านี้และกว้างกว่านี้
ลึกกว่านี้ก็คือ ลองดู
เอาใหม่เอาใหม่เหมือนกับเราขี่รีบชิดไปรอบนี้ลองกว้างขึ้นหน่อยเน้นโค้งซ้ายก่อนโอเคป่ะ ไปฮะ เข้าแล้ว สวย วืด เขียวมากอ่ะ โอเคฮะสำหรับคลิป vlog วันนี้ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้จนจบแล้วก็น้องๆทุกคนที่ให้ผมมาสอนในวันนี้นะฮะ ฝีมือดีขึ้นทุกคนฮะ แล้วเจอต่อไปในคลิปหน้าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กับช่องสอนขับขี่รถจักรยานยนต์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย รับสอนขับขี่รถจักรยานยนต์สำหรับผู้ที่เริ่มต้นการขับขี่ ปรับพื้นฐานในการขับขี่ เสริมทักษะในการขับขี่ ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ เพียงแค่คลิกเลย